เมื่อตอนที่บี กลับไปบ้านตอนปีใหม่เนาะ ไปอยู่ๆพระเจ้าก็ให้นึกถึงตอนที่อับราฮัมเนี่ย ถวายทศางหนึ่งในสิบให้กับกษัตริย์เมลคีเสเดกที่มาพบ ท่านเนี่ยตอนที่ท่านเพิ่งรบชนะมา แล้วพระเจ้าก็ถามบีว่า เจ้าคิดว่าอับราฮัม ถวายให้เราสิบลด หรือ หนึ่งร้อยลดเดี๋ยวเรา ไปอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าในบริบทนี้กันนะคะ ปฐมกาลบทที่สิบสี่ข้อที่สิบแปดถึงข้อที่ยี่สิบเมลคีเสเดกกษัตริย์แห่งซาเลมเมืองเยรูซาเล็มเก่า ได้นำขนมปังและเหล้าองุ่น มาให้แก่พวกเขาพวกเขานี้คือแก่ พวกของอับรามและคนที่อยู่กับเขา ท่านเป็นปุโรหิตของพระเจ้าสูงสุดและเมลคีเสเดกได้อวยพรแก่อับรามว่า ขอให้อับรามได้รับพรความยินดีและความโปรดปรานจากพระเจ้าผู้สูงสุด ผู้สร้างและครอบครองสวรรค์และโลก และขอสรรเสริญยกย่องและถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้สูงสุด ผู้มอบศัตรู ไว้ ในมือของท่านแล้ว และอับรามได้มอบหนึ่งในสิบจากทุกสิ่งที่ท่านมี จากทรัพย์ เชลยที่ได้มาในการรบ ให้แก่เมลคีเสเดก ก็พอเราอ่านอ่านบริบทนี้เนาะเราก็จะเข้าใจว่า อับรามเนี่ยหรืออับราฮัมเนี่ย ได้ ถวาย หนึ่งในสิบก็คือสิบลดให้กับ เมลคีเสเดกพันธสัญญาใหม่ก็ได้เปิดเผยว่า เมลคีเสเดกที่มาพบกับอับราฮัมเนี่ยก็เป็น ภาพของพระเยซูใช่ไหมคะบีก็ได้ไปอ่านบริบทต่อมาเราก็จะเห็นว่าอับราฮัมเนี่ยเมื่อเขาถวายสิบลดให้กับเมลคีเสเดกเขาก็นำทรัพย์สินทั้งหมดคืนให้กับเพื่อนบ้านไปจนหมด และเขาก็ไม่ได้เหลือสิ่งใดไว้กับตัวเอง คำถามก็คืออับราฮัมถวายสิบลดหรือร้อยลด บีได้ความเข้าใจ ว่าอับราฮัมถวายหนึ่งร้อยลด พี่น้องอย่าเข้าใจผิดว่า เราจะต้องเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ขายบ้านขายที่ขายดิน มา ให้กับคริสตจักร ไม่ใช่เราต้องใช้ปัญญาของพระเจ้าในการฟังฟังแล้วต้องใช้ปัญญาขอพระเจ้าให้ปัญญากับเรา นะคะพี่น้องไม่งั้นท่านจะไม่หลุดออกจากวิญญาณแห่งความยากจน คำว่าหนึ่งร้อยลดที่บีกำลังจะพูดเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวแค่ว่าจะเป็นเงินเสมอไป พี่น้องเข้าใจไหมคะ พี่น้องพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์จำเป็นไหมที่จะต้องลดพระองค์ ลดเกียรติของพระองค์มาถกเถียงเรื่องสิบลดในชีวิตของเรา กับเงินในกระเป๋าของเราแค่สิบลด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ทรงสร้าง พระองค์ทรงปั้น พระองค์ทรงทำให้เป็นขึ้นมาโดยพระองค์เอง ทุกสิ่งเป็นของพระองค์ แม้กระทั่งตัวเรา แม้กระทั่งลมหายใจของเรา เราเป็นของพระองค์ คำว่าถวายให้ทั้งหมดที่มี คือเราเต็มใจ เรารักที่จะถวายให้กับพระเจ้า เราถวายสิบลดก็ไม่ผิด คำว่าสิบลดจะไม่ใช่เงินเสมอไป พี่น้อง คือไม่ว่าเราจะทำอะไร เราทำด้วยหัวใจที่รักพระเจ้า ถ้าไม่รักไม่ต้องทำ เพราะท่านทำไปท่านจะเป็นความขมขื่น กลับกลายเป็นคำสาปแช่งที่ทำร้ายชีวิตท่าน แต่ถ้าท่านให้เพราะท่านรักพระเจ้า ไม่ว่าท่านจะให้เป็นเงิน ให้เป็นคำอธิษฐาน ให้เป็นการหยิบยื่นสิ่งของให้ เพราะท่านเห็นว่าคนคนนั้นไม่มี เพราะว่าท่านรักพระเจ้า ท่านอยากให้เขาเห็นความรักของพระเจ้า ท่านจึงให้ ท่านจึงถวาย ท่านจึงอวยพร ท่านจึงประกาศ ท่านจึงรักษาโรค ท่านจึงขับผี ให้ทั้งหมดที่มี เราจะได้ยินว่ารักมากให้มาก รักน้อยก็ให้น้อย ไม่รักก็ไม่ให้อะไรเลย ถ้าเรารักพระเจ้ามาก เราจะรู้หัวใจของพระเจ้ามาก อับราฮัมแน่นอนแหละ เขาได้ถวายทรัพย์สินให้กับพระเจ้าสิบลด แต่พอเขาออกมา เขาก็ได้นำสิ่งที่มีไปให้กับเพื่อนบ้าน เขาให้ความเมตตา เขาให้ความรัก พระเจ้านับว่านี่คือคือทศางที่อับราฮัมได้ถวายให้กับพระองค์ พระเจ้าไม่ได้นับแค่ว่าสิบลด แต่พระเจ้านับเห็นในหัวใจของเขารักเพื่อนบ้าน เขารักคน เขาให้ทั้งหมดที่มี นี่คือเหตุผลว่าทำไมพระเจ้าถึงวางใจที่จะอวยพรอับราฮัมอย่างมากมาย พี่น้องพระพรที่พระเจ้าให้กับเรา ไม่ใช่ให้เราเก็บไว้แค่กับตัวเราเอง พระพรคือพรที่เราจะต้องเปิดออกไป ให้ออกไป กระจายออกไป แบ่งออกไป ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับ คำว่าพระพรคือการทวีคูณพี่น้อง ถ้าท่านเอามาเก็บไว้แค่ตัวท่าน อวยพรแค่ชีวิตท่าน บำรุงบำเรอแค่ครอบครัวท่านหรือชีวิตของท่าน มันจะเป็นแอกหนักสำหรับท่าน ดังนั้นแล้ว ให้เราถวายพระเจ้าที่เรามี ด้วยหัวใจชื่นชมยินดี หัวใจกว้างขวาง หัวใจเมตตา หัวใจที่ตักเตือนสั่งสอนหนุนใจ หัวใจที่อยากจะเห็นคนหายโรค นี่คือสิบลดร้อยลดที่พระเจ้าพอใจ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ